สวัสดีค่ะ พี่น้ำพี่ชาร์จช่องเก้าจีจุงหรือว่าบ้านรองเท้าร้านประสิทธิ์เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้หลังจากปิดโควิดไปตอนนี้ร้านเราเปิดแล้วนะ เปิดแล้วนะ ร้านเราเปิดแล้วนะคะ
แต่มันก็ยังไม่เต็มที่แต่มีของมาได้ตลอด
เดี๋ยว อ่า มีมาเรื่อยๆร้อยสี่สิบ
ตอนนี้เรามารีวิวเกรด ร้อยสี่สิบบาท
ปกติ ตอนนี้ขอบอกนิดนึงร้านเราจะมีเพิ่มนะ เพิ่มเกรดนะคะ คือคัดเกรดให้มันเยอะขึ้นน่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมีหลายราคา
ก็จะมี
แต่อันนี้พี่น้ำจะมารีวิวเกรดธรรมดาไปก่อน คือก็คือที่ร้านเราขายปกติก็คือคู่ละร้อยสี่สิบ
จะมีเกรดอีกเกรดหนึ่งก็คือจะเป็นกีฬาล้วนแล้วก็เป็นยี่ห้อสองสามสี่ยี่ห้ออย่างเดียวแล้วก็จะค่อนข้างเบอร์ใหญ่ส่งอยู่ร้อยเก้าสิบแต่ว่าของมาสองสามรอบคนเขาก็ตัดตัดตัดไปหมดมันน้อย คือคัดได้น้อย แต่ว่านี่คือเกรดร้อยสี่สิบมาตรฐานที่เราขายอยู่ทั่วไป ก็จะเป็นยี่ห้อหมดแหละแต่ว่าจะหลากหลายแค่นั้นเองแล้วจะเบอร์ใหญ่เป็นหลัก เดี๋ยวพี่น้ำจะชูให้ดูรูปแบบเรื่อยๆแล้วกัน
โอเค ร้านเปิดแล้วนะคะ ลูกค้าทุกคนไหน ลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่า ลูกค้าประจำก็โทรสอบถามได้ปกตินะ
เปิดสักทีร้าน
อืม หลังจากหยุดโควิดไปสามเดือน
เออ
อันนี้คือคลิปนี้พี่น้ำจะมารีวิวเกรดที่เราขายกันทั่วไปปกติอะไรที่ร้านเราขายส่งคู่ละร้อยสี่สิบนะคะ อันนี้เปิดกระสอบ รองเท้ามือสองคู่ละร้อยสี่สิบขั้นต่ำสี่สิบคู่เหมือนเดิม ตอนนี้ร้าน
ตอนนี้เราย้ายมาทำที่บ้านเราแล้ว ตอนที่บ้านแม่เราเราเพราะว่ามันมันวางของได้เยอะขึ้น
ก็ถ้าใครจะมาก็โทรสอบถามเส้นทางถามอะไรได้ เดี๋ยวแชร์โลให้นะคะ อันนี้คือเกรดร้อยสี่สิบนะ คัดได้เหมือนเดิมขั้นต่ำก็ร้อยสี่สิบคู่
อย่าปนนะเดี๋ยวจะได้ดูแต่ว่าผมต้องมาเช็คนี่ให้พี่น้ำรีวิวไปเรื่อยๆก่อน
หลังจากปิดโควิดไปนานนะ
เปิดสักที
เปิดสักที โอเค ร้านเราเปิดแล้วนะ ประสิทธิ์บ้านรองเท้า หรือว่าร้านรองเท้าพี่ชัชพี่น้ำเปิดแล้วนะคะ อันนี้คลิปนี้จะเป็นคลิปที่พี่น้ำมารีวิวให้ดูนะ รองเท้าที่เราส่งกันน่ะ เกรดร้อยสี่สิบเนี่ย รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้เลย ก็คือปกติเหมือนเดิม ขั้นต่ำก็สี่สิบคู่เหมือนเดิมนะคะ สำหรับลูกค้าประจำลูกค้าเก่าๆใหม่ๆ โทรสอบถามกันเข้ามาได้เลย เพราะตอนนี้ของมันเริ่มเข้ามาเรื่อยๆแล้ว ทยอยเข้ามาได้ปกติแล้ว ใครจะมาก็ลองโทรสอบถามลองโทรเข้ามาได้เลยนัดกันก่อนนะคะ ต่างจังหวัดก็วิดีโอคอลเหมือนเดิม ให้คัดได้ด้วยการวิดีโอคอลทางไลน์เหมือนเดิม เนี่ยมันจะเป็นหลากหลายยี่ห้อเห็นปะเนี่ย New Balance อันนี้เบอร์สี่สามเลย New Balance ใส่เดินใส่เที่ยวทั่วไป อ่า เหมือนเดิมมาแหละ คู่ใหญ่สภาพดีนะ เน้นเดิมๆ ตามมาตรฐานที่ร้านเรามีอยู่แล้ว อืม เห็นปะ ดูพื้นนะ ดูพื้นนี่ ต่างจังหวัดเนี่ยพี่น้ำจะหยิบให้ดูทีละคู่อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็หงายพื้นให้ดูอ่ะอยากหันข้างดูข้างหน้าดูข้างหลังเราก็จะหยิบให้ดูหมุนให้ดูอย่างนี้เลยทีละคู่จนกว่าคุณจะพอใจนะ เลือกได้เหมือนเดิม อ่ะ เห็นปะใหญ่ปะใหญ่ดิ ใหญ่มาก ดูพื้นนะ เต็มเต็มอย่างนี้เลย คู่ละร้อยสี่สิบเท่านั้น ขั้นต่ำสี่สิบคู่ เราส่งคู่ละร้อยสี่สิบอ่ะ ตัวนี้แกปป้าเห็นปะ แกปป้า แกปป้าอิตาลี อ่า อืม อันนี้ก็ New Balance อีกคู่หนึ่ง New Balance เดี๋ยวเราจะมีรีวิวให้ดูตลอด อันนี้เป็นคลิปแรกหลังจากร้านเปิดมา หลังจากปิดโควิดไป หลายเดือนพอสมควร สองสามเดือน อ่ะ ทีนี้ของเข้าแล้วเราก็จะมารีวิวให้ดูเหมือนเดิม ลูกค้าก็จะได้รู้ว่าร้านเราเปิดแล้วนะคะ ประสิทธิ์บ้านรองเท้า บ้านรองเท้าร้านประสิทธิ์หรือว่า รองเท้ามือสองพี่ชัดพี่น้ำนะคะ อ่ะ อันนี้เห็นปะดูพื้นนี่ กิ๊บเลย ดูกันไปเรื่อยๆ ดูกันไปเรื่อยๆ สำหรับลูกค้าใหม่นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลย แล้วเราพอมีเราเราทำคลิปใหม่ๆก็จะเด้ง จะแจ้งเตือนทุกครั้ง อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะคะ นี่นะ ใหญ่ปะใหญ่ดิ ใหญ่มาก ดูดิ อันนี้ดีดาร์เลยนะเนี่ย ดูกันไปเรื่อย นี่คือสินค้าของจริงที่เข้าแต่ละรอบ ที่รีวิวให้ดูนี่คือของจริงนะ ของจริงที่เข้าแต่ละรอบในแต่ละวันเนี่ยเราก็จะรีวิวเก็บไว้ นอกจากบางทีรีวิวไม่ทันของลงแล้วลูกค้าก็มาแล้วอะไรเงี้ยเราก็ไม่มีเวลาไม่มีโอกาสได้รีวิว อ่ะ พอมีโอกาสรีวิวเราก็จะรีวิวให้ดูว่าสินค้าที่ร้านเราขายแบบนี้นะคะ ราคานี้ ถูกใจไหมถ้าถูกใจคุณก็มาคัดได้เลย ต่างจังหวัดก็คัดได้ หรือถ้าใครไม่สะดวกคัดก็ให้เราจัดให้ก็ได้ ของเราจะเน้นหลากหลายอยู่แล้ว ทั้ง ทรงผ้า เป็นหนังแนวสปอร์ต แนวแฟชั่น กีฬงกีฬาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ส่งเกรดเดียวเลย ขั้นต่ำเนี่ย สี่สิบ คู่คุณก็ได้ในราคา หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท อ่า เห็นไหม ดูกันไปชัดเจนเลย อันนี้ฟิลล่านะ ใส่เดินใส่เที่ยวทั่วไป อืม เห็นปะ อาดิดาสอีกแล้วครับท่าน พื้นต้องงี้เลยนะ
เย็บอีก
คือร้านเราเนี่ย เราย้ำเลยเน้นเลยหน้ารองเท้าเนี่ย งานเย็บอะตะเข็บเย็บอะไรอย่างเงี้ย ของเราไม่มีนะ
ใช่
คือของมาเราก็ต้องมาเช็คก่อน เช็คสภาพ เช็คตำหนิก่อน ถ้ามีตำหนิเราไม่ปล่อยให้ลูกค้านะคะ
เย็บไม่มีแต่เก่ามีนะเก่ามี
เราก็จะโยนออก เก่าคือเซอร์
เก่าคือมีนะ เพราะว่าเอ้ยเก่าจังอะไรเงี้ย
อ่าเพราะมันเป็นมือสองไงทุกคน มันก็เลยต้องเก่า
ไม่ใช่ หมายถึงว่าถ้าคัดเองอ่ะ แล้วคัดได้เก่าก็คืออยู่ที่สายตาคุณนะ คุณแค่ใหม่ๆสีใหม่ๆมันก็มี <laughs> คัดเก่าได้เก่าพูดเองคัดเองนะ คัดเก่าได้เก่า คัดใหม่ได้ใหม่ให้โทษตัวเอง คัดไม่สวยก็คือได้ไม่สวยแค่นั้นเอง แต่จริงๆรูปแบบรองเท้ามันดี ก็คือรูปแบบรองเท้ามันดี แต่สีมันจะพื้นๆก็จะ บางคนผู้ชายเขาไม่ได้ใส่สีสวยงามนะ เขาจะใส่สีพื้นๆอย่างนี้ แต่เป็นยี่ห้ออะไรนะพี่น้ำ
อันนี้แบล็กยักษ์
แบ็คยักษ์ แบ็คยอก แบ็คยักษ์ แบ็คยึก อะไรก็แล้วแต่ ออกเสียงอะไรก็ได้ แต่ว่าให้ดูคุณภาพรองเท้าเอา อืม
สวยไหมสวยดีเนี่ย
เซอร์นี่
ตะเข็บเย็บงานผ้าตาข่ายเราจะไม่มีเย็บ
ข้างบนน่ะข้างบนไม่มีเย็บ
อืม
ไม่มีปะ ถ้ามีเย็บมีปะก็ถือว่าโชคดีไป <laughs> ล้อเล่นหยอกๆ พื้นสึกมีตามธรรมชาติ
อ่า คุณศึกก็มี
อ่า
เนี่ยสังเกตเถอะร้านเราจะไม่มีนะ งานเย็บเย็บหน้าเท้าหน้าไอเนี่ยไม่มีหน้าตาข่าย
อืม ปะส้นด้วยแผ่นผ้ามี ถ้าผ้าส้นมันขาด ส้นในนะ ถ้าส้นมันขาด ก็จะมีแปะผ้าอยู่
อ่านี่นี่เดี๋ยวจะให้ดูนะ นี่
ไม่เป็นไร ไม่ต้องให้ดูหรอก อธิบายเฉย ลูกค้าก็ ก็น่าจะเข้าใจ
ปะส้นน่ะมี แต่ว่าไอเย็บแล้วก็ปะผ้าตรงนี้มันไม่มีนะ
อืม
พื้นเน้นเดิมนี้เลย เนี่ย ขั้นต่ำสี่สิบคู่ คู่ละร้อยสี่สิบ ถูกใจก็มาคัดได้นะคะ หรือว่าลูกค้าใหม่ดูคลิปนี้แล้วก็โทรสอบถามเบอร์ตรงได้เลยนะ เบอร์พี่ชัดก็ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม แปด หก แปด นะ เบอร์พี่น้ำก็ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ แปด เก้า เก้า สนใจก็โทรสอบถามได้เบอร์ตรงเลย จะสะดวกและเร็วกว่านะคะ บางทีเราแพ็คของอยู่ขับรถอยู่อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะได้เอ้ยตอบไลน์ไม่ได้แล้ว ถ้าโทรมาเราจะรับแล้วก็ตอบปึ๊ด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 เข้าใจทันทีเลย มันจะง่ายและรวดเร็วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ หลังจากร้านเราปิดมานาน อันนี้ร้านเราเปิดปกติแล้ว ของเข้าเหมือนเดิม พี่น้ำก็จะมารีวิวให้ดูว่ารูปแบบรองเท้าเราขายกันแบบนี้ ส่งแบบนี้
ใครอยากจะเอาแพงกว่านี้ที่ส่งถึง สองร้อย สองร้อย กว่า สามร้อย กว่า ก็ลองดูเกรดที่มันสูงขึ้นไปนะ ของเรามีแค่นี้นะ มันเป็นกลุ่มกลุ่มรองเท้าเหมือนเดิม อธิบาย แต่เปิดสักที รอมานานนะ สองสามเดือนแล้วนะปิด เขมรนู่น ซักได้ทียักยิกยักยึกยักทีนิดหน่อยหน้าเนี้ยช่วงเนี้ย มือใหม่ๆไม่ต้องไปหาหรอกตอนเนี้ย เขมรส่งแต่ลูกค้าประจำหมดอย่างเดียว
ใช่ค่ะ คือเขายังไม่เปิดไง
ใครที่เป็นมือ เออ เปิดก็ยังไม่ส่ง มันส่งไม่ทันหรอก มันต้องส่งลูกค้าประจำหมด ใครที่เป็นมือใหม่อยากไปโรงเกลือหรือคัดรองเท้าอย่าไปเลย
ใช่
ถ้าไม่อยากเสียเที่ยวก็อย่าไปเลยเชื่อดิ ไปแล้วมันโก่งราคาเปล่า ไปแล้วโดนเขาโก่งราคาเปล่า เพราะช่วงนี้ยังไงเขาก็ต้องส่งลูกค้าประจำให้หมดก่อนที่เขาค้างสต็อกกันเอาไว้ อย่างเช่นผมเนี่ยมีอยู่พันกว่าคู่นี่เพิ่งส่งมาได้เท่าไหร่น้ำสี่ร้อย
อืม
สี่ร้อย เหนื่อยอ่ะ ไปกลับมาเหมือนเดิมเหนื่อย เกิดระบาดรอบสองนี่ก็ เตรียมตัวกินแกบกัน
ตายพอดี
<laughs> อ่ะต่อพี่น้ำ
เห็นไหม พี่น้ำก็จะรีวิวให้ดูนะ ของเรามีขายทุกแบบทุกสไตล์ทุกแล้วแต่คุณจะชอบแบบไหน เป็นเป็นทรงผ้า ทรงหนัง ทรงใส่เที่ยว ทรงสปอร์ต ทรงแฟชั่นอะไรเราก็ส่งคู่ คู่ละร้อยสี่สิบ
ในเกรดนี้จริงๆมันมีร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบอีก แต่ว่าจะเอามา
อ่า
แต่ว่าตอนนี้ เป็นเกรดร้อยสี่สิบ รีวิวทีละชุด นี่คือชุดร้อยสี่สิบคือร้อยสี่สิบ
ใช่ค่ะ อันนี้ชุดร้อยสี่สิบ ก็รีวิวให้ดูเหมือนเดิมมาแหละ เดี๋ยวถ้าเรามีแบบไหนอะไรอีกเราก็จะทำคลิปให้ดูต่อไป กด subscribe กดติดตามไว้นะ กดกระดิ่งติดตามไว้เลย เดี๋ยวเวลาเรามีคลิปใหม่ก็จะเด้งนะคะ
โยนไว้ลึกๆหน่อย
อ่า เห็นไหม เนี่ย ส่งร้อยสี่สิบเท่านั้น สภาพต้องอย่างนี้เลย พื้นต้องอย่างนี้ โอเค
เออปิดไอ้น้อยปิดตรงนี้หน่อย
แสงเหรอ
ปิดนี่
โอเค เดี๋ยวเรา เมื่อกี้หมดไปแล้วกระสอบหนึ่ง ประมาณหกสิบคู่
กระสอบหนึ่งประมาณหกสิบคู่ ห้าสิบคู่ หกสิบคู่ แล้วแต่มันใส่
ขอเวลา แป๊บ เปิดกระสอบกับพี่น้ำนะคะ บ้านรองเท้าร้านประสิทธิ์หรือว่ารองเท้ามือสองพี่น้ำพี่ชันเนี่ยแหละ อืมต่อต่อ
เดี๋ยวถ้าของเกรดไอ้ที่ส่งอยู่ ร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบมาแต่ยังไม่ไม่รู้เพราะว่าตอนไปตัดไปตัดจากนู้นก็ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบแล้วกำไรเราก็สามสิบสี่สิบแค่ต่อคู่ มันจะคัดค่อนข้างยากแต่เดี๋ยวดูอีกทีเพราะว่าคอมเมนต์เขาแจ้งมาว่ามีเกรดพวกนี้เข้ามาจะลองเอามาให้ลูกค้าเพราะลูกค้าเรียกร้องเยอะแต่เราจะไม่ขายส่งถึงสองร้อยเลยอยู่ที่ร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบแต่เกรดพวกนี้ ที่จะเอามาอีกเกรดหนึ่งอ่ะสูงกว่านี้หน่อยก็คือไม่ได้สูงกว่านี้หรอกเรื่องสภาพรองเท้ามันเหมือนกันแหละแต่ว่าเรื่องรูปแบบรองเท้าที่มันเป็น Nike Adidas อะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างเยอะ
แล้วก็คู่ใหญ่
แล้วมันก็จะเป็นคู่ใหญ่
ใหญ่มาก
ถ้าของเราบางทีใน Nike Adidas ของเรามันอาจจะ เป็นทรงกีฬาเป็นหลักอะไรประมาณเนี้ยทรงกีฬาเป็นหลักที่ส่งร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบแต่ที่เกรดร้อยสี่สิบนี่จะเป็นทรงทั่วไปแล้วรวมมันคนละชุด คัดกันคนละเจ้าแล้วก็คัดกันคนละราคามันต่างกันนิดเดียวแหละแต่ว่า ใครชอบแบบไหนก็มาดูเอา เกรดร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบที่ว่าเราจะเอามาขายเกรดหนึ่งมันจะ มันจะ เอามาทีได้อาทิตย์หนึ่งประมาณสองร้อยคู่แค่นั้นเอง
ไม่เยอะไม่เยอะ
ไม่เยอะไม่เยอะมันคัดยากมันคัดค่อนข้างยากมันอยู่ในกลุ่ม
ไม่เยอะเหมือน ไอ้นี่ ไม่เยอะเหมือนพวกนี้
ที่แยกออกไปไม่ไม่ได้อยู่กลุ่มของเรากลุ่มของเรานี่อาทิตย์หนึ่งมันมาประมาณ หลายร้อยคู่อะแล้วแต่มันซักเสร็จถ้าฝนไม่ตก
บางทีก็เป็นพันอ่ะ
บางทีอาทิตย์หนึ่งอาจจะมาเป็นพันได้ถ้าช่วงร้อนๆ หรือว่าของมีเยอะเราคัดไม่ได้เยอะแล้วมันทำตากแดดซักแห้งได้
แล้วก็เหตุการณ์ปกติอ่ะ ตอนนี้ยังไม่ปกติ
อืม ตอนนี้ยังไม่ปกตินะ
<laughs> ก็คือยังไม่มีคนทำ
<laughs> เออ คนทำน้อยคนซักให้น้อย
เห็นนะ ต้องอย่างนี้เลยนะ ภาพอย่างนี้ พื้นอย่างนี้เลย นี่คือร้อยสี่สิบนะคะ
อืม
คลิปนี้เป็นคลิป ที่พี่น้ำรีวิวให้ดูเนี่ยคือ
คืออย่าบอกใครที่ดูคลิปนี้ใหม่ๆหรือว่าอะไรเพราะคนเก่าๆเขาจะรู้ลูกค้าประจำจะรู้ลูกค้าประจำเยอะมากนะต่างจังหวัดต่างจังหวัดแนะนำอย่าวิดีโอคอลนะไม่ต้องวิ่งมาหรอกให้เสียเวลาบอกตรงมันเสียเวลาทั้งลูกค้าทั้งผมอะเสียค่าน้ำมันเสียเวลาเปล่าวิดีโอคอลไปเลย มีร้านผมร้านเดียวน่าจะวิดีโอคอลหรือมีร้านอื่นด้วยไม่รู้นะแล้วแต่เพราะไม่ก้าวก่ายร้านอื่นก็คือ เอ่อรองเท้าเนี่ยการวิดีโอคอลคุณอยู่ต่างจังหวัดเป็นเพื่อนกันในไลน์วิดีโอคอลผ่านทางไลน์เลือกทีละคู่ตัวต่อตัว แค่นั้นเองก็คุณก็เลือกได้ทีละคู่เลือกรูปแบบไปเพราะขาดเย็บผมไม่ส่งไปให้อยู่แล้วไอ้ขาดหน้ารองเท้านะเย็บหน้ารองเท้าเนี่ยไม่มีหรอก
ไม่ต้องกลัวนะภาพมันก็ชัดเจนอย่างนี้เลย
ไม่ได้เอามาขาย
คือเราจะหยิบไปดูทีละคู่
กล้องอะผมชัดโทรศัพท์ของคุณที่ลูกค้าของลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไม่รู้
เออ บางทีอาจจะ บางทีอาจจะเป็นที่สัญญาณอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าถ้าคุณมองชัดคุณก็เลือกถ้ามองไม่ชัดไม่ต้องเลือก ก็ผ่านไปได้ คือมองให้รู้ว่ามันเป็นรูปแบบยังไงแค่นั้นเอง พยายามใช้กล้องหนึ่งศูนย์แปดศูนย์แล้วกันวิดีโอ กล้องหลังอ่ะจะจะจะค่อนข้างดีคุณภาพสูงหน่อยกล้องแล้วก็สัญญาณ Wi-Fi สัญญาณเน็ตแรงๆหน่อย แค่นั้นแหละคุณไม่ต้องเสียเวลาค่าน้ำมันค่าบางทีอยู่กำแพงเพชร อยู่ที่ทางอีสานน่ะจะมานู่นมานี่มันไม่ได้มามันไม่ได้สำคัญว่าคุณว่างแล้วคือสำคัญว่าเดี๋ยวพอดีจะไปธุระไม่ใช่คุณต้องนัดนัดวันที่ของผมมานะไม่ใช่นัดวันที่คุณว่างคุณว่างแต่ของไม่มีมันก็ไม่มีค่า
ไป
คุณมาหาญาติคุณแล้วคุณเลยมารองเท้ามันไม่มีหรอกร้านไหนไม่มีมีเหมือนกันมีของเหลือๆให้คุณคัดเนี่ยคุณคงไม่เอาผมไม่ค่อยได้ขายแบบนั้น มันไม่ค่อยเหลืออยู่แล้ว <laughs> อาทิตย์อาทิตย์หนึ่งเพราะถ้าเหลืออาทิตย์หนึ่งประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ คู่ร้อยคู่ก็แล้วแต่ผมส่งไปขายเองอยู่แล้ว ผมส่งไปขายเองที่ถนนคนเดินนครปฐมอยู่แล้วผมก็เลออกที่นั่น อ่าเพราะตอนส่งก็คือจันทร์ถึงศุกร์ส่งเสาร์อาทิตย์เลออกถนนคนเดินนครปฐมเพราะฉะนั้นไอ้เหลือแบบ ไม่เหลือไม่ค่อยเหลือ
ใช่
ไม่ไม่ค่อยเหลือไว้ แล้วเหลือมันก็คือโดนคัดไปหมดแล้วไม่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 คุ้มเพราะของมันมาแล้วมันล้นบ้าน เอาเป็นว่าต่างจังหวัดไม่ต้องมาเสียเวลาไม่ต้องเสียค่าน้ำมันไม่ต้องเสียค่ากินเป็นพันๆคุณวิดีโอคอลเลือกด้วยตัวเองเลย จะสวยไม่สวยอยู่ที่ตาคุณเลือกไม่ใช่ว่าอยู่นี่เพราะผมให้เลือกด้วยตัวเอง
ใช่ เราให้เลือก
ถ้าร้านไหนร้านอื่นเขาให้ยกกระสอบนับร้อยคู่อะไรเงี้ยผมไม่ได้ทำ อันนี้คือคุณเลือกไม่สวยก็ไม่สวยคุณเลือกสวยก็สวยบางคนก็บอกสวยอู้สวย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 หมดบางคนว่าโอ้ไม่ไม่ค่อยสวยเลยสู้นู่นร้านนู้นร้านนี้ไม่ได้งั้นคุณต้องไปร้านร้านนู้น
<laughs> คุณไม่ต้องมาร้านนี้
คุณไม่ต้องมาร้านเรา เออถ้าเทียบแบบรองเท้ารองเท้ามันรองเท้ามือสองคุณจำไว้อย่างหนึ่งนะ พันคู่นะแม่ง แม่งไม่เหมือนกันสักคู่เอาตรงๆนะเอาตรงๆนะขายรองเท้าไม่ต้องโกหกกันไม่ได้ เอาเป็นว่าคุณได้โอกาสเลือกแล้วกันถ้าคุณมาคัดเกรดพวกนี้ วิดีโอคอลแต่ถ้าอยากมามาตรงวันที่นัดแล้วกันแบบว่านัดวันพฤหัสช่วงบ่าย นัดนัดพฤหัสเช้าคุณมาให้ทันพฤหัสเช้าแล้วกันของลงคุณก็ได้คัดเลยแต่เออพอดีผมว่างวันนั้นอ่ะเอาวันนั้นผมไม่มีของคุณก็ไม่ได้ของไง เอาตรงๆนะขายรองเท้ามันต้องตรงๆไม่โกหกพูดได้สวยงามก็ไม่มีค่าหรอกสร้างโปรไฟล์ขั้นเทพแล้วไม่มีของให้คุณคัดแค่เท่านั้นนะเอาตรงๆ
อ่ะ
เอาเป็นว่าพี่น้ำโชว์ต่อ
ก็เนี่ย
ชัดเจนเปิดสักทีคลิปนี้ก็ใช้ว่าเปิดสักทีหัวข้อ
เฮ้ยเฮ้ย
เหนื่อยเลยเนี่ย
เฮ้ยตัวอะไร ไม่ทราบ อ่ะ อันเนี้ยที่พี่น้ำรีวิวให้ดูเนี่ยคือพอโชว์ให้ดูเสร็จแล้ว
โชว์รูปแบบ
ทำไมต้องโยนนี่ไม่ใช่โยนนะเดี๋ยวเราจะวิดีโอคอลลูกค้าต่อ <laughs> เราไม่ได้โยนทิ้ง
แยกเป็นกองๆเดี๋ยวผมต้องไม่ดูตำหนิก่อน
อ่านะ
พอตำหนิเสียผมว่าเคลมเขมรเลยไม่ต้อง ไม่ต้องเคลมให้ลูกค้าไม่ต้อง
ใหญ่มากนะทุกคน
ตัวนี้ เอส เพอร์รี่ จริงมันอยู่ในเกรดร้อยแปดสิบแต่ผมไม่เนี่ยผมส่งหมดลูกค้าจะรู้เพราะผมไม่ค่อยเอาเกรดพวกสูงๆมากมาขาย
ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อนะ เราจะมีคลิปรีวิวให้ดูตลอดอ่า
ทุกอาทิตย์ ทุกอาทิตย์ ทุกอาทิตย์ต้องมีหนึ่งคลิปในการรีวิวรองเท้า เพราะฉะนั้นคลิปคลิปอาทิตย์ไหนที่รีวิวรองเท้าแปลว่าร้านเปิดปกติ ให้โทรมาเป็นคิวได้เลย
ลูกค้าโทรมาสอบถามเยอะมาก แล้วก็เราเคยพูดไว้ในคลิปคลิปหนึ่งแล้วว่าเดี๋ยวถ้าร้านเปิด เราก็จะมารีวิวให้ดูเหมือนเดิม ปกติอ่ะ ก็คือถ้ามีของรับของมาเสร็จเราก็จะมารีวิวเหมือนเดิม ก็คือเป็นอันที่รู้กันว่าร้านเราเปิดแล้วนะ
เปิดปกติเขาก็จะโทรมาลูกค้าประจำนะถ้าลูกค้าใหม่นี่พูดถึงลูกค้าใหม่ลูกค้าประจำเขารู้กันอยู่แล้ว
เปิดปกติ
คือโทรมาก็บอกเออเข้าวันไหนได้ลูกค้าประจำโทรมาถามว่าเออเข้าวันไหนได้
ใช่ค่ะ
ลูกค้าประจำโทรมาจะบอกเข้าวันไหนได้ วันไหนมีของเข้าได้ แต่ลูกค้าใหม่จะโทรมาเออเดี๋ยวผมว่างว่าผมเข้าไป <laughs> บอกไม่เป็นไรพร้อมแล้วค่อยโทรมาได้
เนี่ยผมจะเข้ากรุงเทพวันที่สามที่สี่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วผมว่างก็เข้าไปผมไม่มีผมไม่มีของผมถ้ามีผมนัดไปแล้วคุณก็ไม่
อ่า เราจะไม่รับปากแบบนั้น
เออเราจะไม่รับปากแบบ กระปิบกระปอยเราจะไม่ว่า จริงๆมันขายเยอะจริงๆลูกค้ามันเยอะไม่มานั่งโกหกมันเสียเวลาผมอยากได้ตังค์นะผมอยากได้ตังค์ทุกคนแต่ว่า แต่ว่ามานั่งโกหกลูกค้าแล้วไม่ได้ตังค์ไม่เอาอ่ะขี้เกียจเสียเวลาอ่ะ
แล้ว
รีวิวต่อ
สำหรับลูกค้าต่างจังหวัดบางทีแบบอยากจะมา อยากจะมาจริงๆ แต่พอแบบแชร์โลไปให้อะไรให้แล้วทีนี้แบบไปหลงอ่ะ คือเชื่อดิ คุณต้องหลงคุณต้องเผื่อเวลา บางทีพอมาช้า คือลูกค้า พอของมาเนี่ย ลูกค้าก็มาแล้วอะไรอย่างเงี้ย บางทีคุณนัดเราเก้าโมงอ่ะคุณมาบ่ายโมงอะไรอย่างงี้มันก็
บ่ายโมงของมันต้องปล่อยผมไม่รอเก้าโมงคุณมาไม่ถึงก็
ใช่อืม
โทรบอกกันด้วยบางทีโทรไม่รับสายไม่รู้จะทำไงก็ต้องเปลี่ยนเอาเข้าเจ้าอื่นสมมติว่าคัดวันหนึ่งมันนัดได้ประมาณลูกค้าสองสามคนเองแล้วคนหนึ่งเอาสักร้อยคู่วันนี้รองเท้ามาสองร้อยกว่าพรุ่งนี้มาสองร้อยกว่าปรืนมาสองร้อยกว่าแต่วันนี้สองร้อยกว่านัดได้
เออ อ่า
มาสองคนเงี้ยเขาคัดไปคนละร้อยคู่ก็จบแล้ว
แล้วก็ตาย
เอาละโอเคพี่น้ำพอละก็คือ <coughs> ก็คือเอาเป็นว่าเปิดสักทีคลิปนี้เบอร์โทร
เออ มันชื่อ <laughs> ชื่อมันเปิดสักทีนะคลิปนี้
คลิปนี้แม่งเปิดสักทีกูเหนื่อยแล้วเนี่ย
หลังจากปิดโควิดมานาน สามสี่ เดือนอะ
สามเดือนกว่าแล้วเนี่ย
โอเค อืม ก็ไม่มีอะไรละ คลิปนี้ก็เป็นรีวิวให้ดูเหมือนเดิมอะว่าร้านเราเปิดแล้วนะ แล้วก็มีรองเท้าแบบนี้สำหรับลูกค้าใหม่นะ ถ้าถูกใจก็โทรนัดแล้วก็เข้ามาคัดได้เลย ถ้าต่างจังหวัดก็นัดวิดีโอคอลกัน
วิดีโอคอลไปเลยไม่ต้องวิ่งมา
คุณสะดวกวันไหนอะไรกี่โมงอย่างเงี้ยก็นัดบอกเราได้เราไม่มีปัญหาหรอก
บอกว่ากลัวคัดในวิดีโอคอลไม่สวยก็มันเป็นภาพในวิดีโออ่ะถ้ากล้องไม่ชัดก็ไม่ต้องคัดถ้ากล้องชัดก็คัดถ้าคัดสวยไม่สวยอยู่ที่
อุ้ยตกใจ
อยู่ที่สายตากูแล้วคุณคัดสีพื้นๆดำๆเทาๆมันไม่สวยหรอกมันก็เป็นสีพื้นๆเพราะผู้ชายก็ใส่สีพื้นๆ
แต่บางทีมันเป็นผู้ใหญ่
ไม่มีผู้ชายคนไหนหรอกตีนสี่สามแล้วใส่สี
ใส่สีชมพู
สีชมพูอย่างเงี้ย มันจะไปสวยเป็นสีชมพูสีส้มสีแดงได้ไงล่ะ
ค่ะ ก็โอเค เหมือนเดิมสนใจสินค้าร้านเรานะ บ้านรองเท้าร้านประสิทธิ์หรือว่ารองเท้ามือสองร้านพี่ชัชพี่น้ำนะคะ ฝากเบอร์โทรไว้ โทรสอบถามได้ตลอดเวลาเลย เบอร์พี่ชัดนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม แปด หก แปด พี่ชัดนะ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์หนึ่งสามแปดหกแปด เบอร์พี่น้ำก็ ศูนย์แปดห้าหนึ่งสองหนึ่งสี่แปดเก้าเก้า นะคะ พี่น้ำ ศูนย์แปดห้าหนึ่งสองหนึ่งสี่แปดเก้าเก้า สนใจสินค้าร้านลง เอ้ย สนใจ สนใจสินค้าร้านเราหรือว่าสนใจสินค้าอย่างอื่นก็โทรสอบถามได้ ถ้าคุณไม่มีโอกาสได้ไปนะโรงเกลือนะคะ โทรสอบถามได้ตลอดเวลา
ก็เดี๋ยวจะมีเอ่อไม่เป็นไรก็มีตอนนี้มีสองเกรดแต่ว่าอีกเกรดหนึ่งก็
เดี๋ยวจะรีวิวให้ดู
ยังไม่ได้เอามาเดี๋ยวรีวิวให้ดูเป็นเกรดเกรดไปว่าเกรดส่งร้อยแปดสิบเป็นไงร้อย
อ่า
เอ่อส่งร้อยเก้าสิบเป็นไงส่ง ร้อยสี่สิบนี่คือปกตินี่คือเกรดร้อยสี่สิบเกรดร้อยสี่สิบ
ใช่ คลิปนี้เป็น
โทรเบอร์ตรงมาเลย
เป็นรีวิวเกรดร้อยสี่สิบเหมือนเดิมทุกครั้ง
title เอ่อก่อนคลิปก็จะมี
อ่า
title เอ่อปกคลิป title คลิปก็จะมีเบอร์โทรอยู่แล้วท้ายก็จะมีโอเคแค่นี้แหละไม่มีอะไรละครับ
โอเค อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ